งานทำเนาะตอนเช้าผมจะจะทำงานด้วย เพราะฉะนั้นจะว่างแต่ตอนบ่าย กันต่อค่ะ วิถีแม่บ้านเนาะอยู่บ้านก็ทำงานบ้านวนไปค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มาดามป๋องอิตาลีนะคะ มากินข้าวบ่ายกันค่ะ เมนู today มี ตำถาดเดี๋ยวผมยกให้ดู ส้มตำแซลมอน แล้วก็มี อะไรอะ อะไรอะ ไส้กรอกอีสาน แล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ผัก แล้วก็ แคบไก่ มาเลยกินกันเลย
Okay.
ให้แฟนซื้อเอ่อ เป็นแซลมอนแช่แข็งนะคะ นี่ อืม เผ็ด เผ็ดหน่อยนึง อร่อยแต่ก็อร่อยอยู่นะ ลองอะลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นส้มตำเราจะไม่มี น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะคะ ลูกเอากระดาษทิชชู่ให้แม่หน่อยสิ หมอหรือปอตากระดาษทิชชู่
ครับผม
ขอบคุณครับลูก มาชิมไส้กรอก อีสานกันไส้ปอกมา กันไส้ปอกมา ไส้กรอกอีสานมาดามป๋องค่ะ อันนี้ป๋องทำเองนะ นี่ นี่จ้า ป๋องจะใส่ หมูวุ้นเส้นแล้วก็ข้าว ในในในรวมกันหมดนี้นะคะ ในไส้กรอกหนึ่งลูกอร่อย ป๋องว่าจะจะรับออเดอร์ทำไส้กรอกแล้วนะ เพื่อนๆที่สนใจ อยากชิมสั่งได้เด้อค่ะ ผัก ปุนตะเรล แต่ว่า ป๋องอาจจะ อะไรอ่ะ จะมีงานทำเนาะตอนเช้าป๋องจะจะทำงานด้วย เพราะฉะนั้นจะว่างแต่ตอนบ่าย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอ่ะสั่งไส้กรอกอ่ะ อาจจะได้ช้านะ เพราะว่าป๋องค่อยๆทำส่งให้นะ ส่งไปรษณีย์เนาะ หลังจากกินข้าวล้างจานเสร็จแล้วก็มารีดผ้ากันต่อค่ะ วิถีแม่บ้านเนาะอยู่บ้านก็ทำงานบ้านวนไปค่ะ อันนี้เสื้อลูกชาย ผมไม่ได้ใช้ น้ำยารีดผ้าเรียบเนาะเพราะว่า ใช้ เตารีดไอน้ำ ซึ่งรีดมันก็เรียบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ เสื้อผ้าเด็ก แล้วก็เสื้อผ้า อยู่บ้านเอาแค่เรียบก็พอเนาะ เสร็จแล้วหนึ่งตัว แล้วก็พับ เรียบร้อยเราก็เอาไปซักเลย เสร็จแล้ว ตอนนี้มาถึงเสื้อผ้าที่รีดยากและใช้เวลานานมากที่สุดก็คือเสื้อสามี เสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แฟนป๋องแต่ก่อนเขาเขาทำงาน ธนาคารเนาะตอนนี้ก็เกษียณแล้วแต่ว่า คุณก็ยังคงใส่เสื้อเชิ้ตทุกวันเหมือนเดิมค่ะก็คือลำบากเมีย <laughs> ที่ต้องรีดและใช้เวลานานมากทีนี้ป๋องจะมา แชร์วิธีรีดเสื้อนะคะที่รีดเสื้อเชิ้ตเนาะก็ป๋องจะเริ่มจาก ตรงส่วนคอก่อนนะคะ ตอนที่มาใหม่ๆเนาะตอนที่แต่งงานมาอยู่นี่ใหม่ๆอะค่ะ ป๋องใช้เวลาตัวหนึ่งแบบประมาณ ยี่สิบนาทีเลยนะในการรีดเสื้อก็เราก็รีด คอปกนะหน้าหลังเสร็จแล้วก็เริ่มจากส่วนที่เป็น ข้างหลังก่อนนะคะเราก็เทียบไว้อย่างนี้ กับโต๊ะรีดผ้าเนาะ รีดข้างหลังก่อน หน้าหนาวเนี่ย เชิ้ตแขนยาวตลอด หน้าร้อนนี่ก็จะก็ยังชั่วหน่อยค่ะอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสลับกับเสื้อยืดบ้างประมาณนี้ บางบ้านเขาก็จะมี ที่รีดสำหรับ รีดแขนนะคะจะเป็นที่รีดเล็กๆเนาะแต่ว่าบ้านผมไม่มี ของ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจใช้อุปกรณ์เยอะ ตรงกระดุมก็รีดทับไป พอรีดส่วนหลังเสร็จแล้วเราก็มารีดส่วนข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหน้า อีกฝั่งนึง หัวไหล่ เสร็จแล้วก็แขน แขนนี่จะ ยากกว่าส่วนอื่นหน่อยนึง ตรงที่จะต้องจับจีบให้ตรง เราก็ ก็ดึงเนาะ จัดให้มันตรงๆดูจีบตรงข้อมือโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ เอาใส่ไม้แขวนได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ไปเอาไม้แขวนมาค่ะ ก็ติดกระดุมตรงคอ ติดกระดุมหน้าอกที่เรียบร้อย ตรงนี้ ตรงแขน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเอาใส่แขนใส่ไปแล้วใช่ไหมเม็ดเล็กๆมันก็จะติดยาก ติดให้เขาไว้ก่อน วิธีแม่บ้าน ใครมีวิธีรีดที่แบบไวกว่านี้ก็แนะนำกันได้นะคะ โอเค เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเตารีดป๋องจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มให้ปรับ ตรงนี้ ตัวเตารีดเดี๋ยวนะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีที่ปรับอุณหภูมิ ส่วนใหญ่ป๋องก็จะใช้ที่ คอตตอนนะคะสำหรับรีดคอตตอนแล้วข้างใต้เขาก็จะมีที่กดเวลาเรารีดแล้วก็ เราก็กดเนาะกด ตรงนี้ หรือถ้าให้มัน มันมีไอน้ำตลอดก็กดตรงนี้ค่ะ สะดวกสบาย
อย่าลืมนะคะ ป๋องรับออเดอร์ไส้กรอกอีสานแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ